สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับผมคุณครูธีรพัฒน์กันอีกครั้งนะครับ ในบทที่ สิบสาม ระบบย่อยอาหาร วันนี้เราอยู่ยังอยู่ในหัวข้อที่ สิบสามจุดหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ เป็นเรื่องระบบการย่อยอาหารของสัตว์ ในวันนี้จะเสนอเป็นตอนที่สองครับ เหมือนเดิมครับ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบเรื่องนี้เนี่ย คุณครูคาดหวังว่านักเรียนจะสามารถ สังเกตและอธิบายการกินอาหารของไฮดราและพานาเรียได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือสามารถอธิบายโครงสร้างและกระบวนการย่อยอาหารของสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์ และสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์ได้ และสุดท้ายนะครับก็หวังว่านักเรียนจะสามารถเปรียบเทียบโครงสร้างและกระบวนการย่อยอาหารของสัตว์ที่ไม่มีทางเดินอาหาร สัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์ และสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์ได้ครับ คราวที่แล้ว ในเรื่องของ การย่อยอาหารของสัตว์ในตอนที่หนึ่งนะครับ เราได้เรียนรู้การย่อยอาหาร จากภายนอกเซลล์นะครับของสิ่งมีชีวิตกลุ่มรานะครับ และเห็ดนะครับ โดย สิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้จะปล่อยเอนไซม์ออกมาย่อยอาหารภายนอกเซลล์ แล้วก็ดูดซึมสารอาหารกลับเข้าสู่เซลล์ เพื่อใช้เป็นพลังงานในกิจกรรมต่างๆของเซลล์ต่อไปนะครับ และเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการย่อยอาหารของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ก็คืออะมีบากับพารามีเซียม แล้วก็ฟองน้ำซึ่งเป็นสัตว์ กลุ่มที่ไม่มีทางเดินอาหารนะครับ ซึ่งสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้จะย่อยอาหารภายในเซลล์นะครับ และมีการสร้าง เวสิเคิลนะครับที่เรียกว่า food vacuole เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จะถูกย่อยโดยเอนไซม์ที่อยู่ในไลโซโซม วันนี้เราจะมาเรียนกันถึงสัตว์ กลุ่มอื่นก็คือกลุ่มที่มีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์ และ สัตว์กลุ่มที่มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์ คราวที่แล้วเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับว่าฟองน้ำเนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่มีทางเดินอาหารนะครับ ครูมีคำถามมาให้นักเรียนลองช่วยกันคิดว่า แล้วสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบ ไม่สมบูรณ์ กับสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์เนี่ยนักเรียนคิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใดบ้างครับ ลองช่วยๆกันทายดูนะครับว่า สัตว์อะไรบ้างที่นักเรียนรู้จัก คงตอบกันได้เยอะแยะมากมายนะครับ มาดูซิว่าถูกไหม เราจะมาเรียนศึกษากันถึงสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์กันก่อนครับ อันนี้คือตัวอะไรเอ่ย คือไฮดราแล้วก็แมงกะพรุนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ สัตว์กลุ่มที่มีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ นักเรียนลองคิดซิว่าเหตุใดไฮดราและแมงกะพรุนเนี่ย จึงจัดเป็นสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์ ดูจากรูปแล้วก็ลักษณะโครงสร้างต่างๆของไฮดราและก็แมงกะพรุนพอจะตอบคุณครูได้ไหมครับ เรามาดูเฉลยกันนะครับ เหตุที่ ไฮดราและแมงกะพรุนจัดเป็นสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์ เนื่องจากมีช่องเปิดเพียงช่องทางเดียวนะครับ เรียกว่าปากนะครับ ซึ่งปากเนี่ยจะเป็นทั้งทางเข้าของอาหารและทางออกของกากอาหารนะครับ อันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมไฮดราแล้วก็ แมงกะพรุนถึงจัดเป็นสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์ สัตว์กลุ่มนี้ มีการย่อยอาหารเป็นอย่างไรนะครับ ก็เราจะยกตัวอย่างไฮดราขึ้นมาเพื่อดูกระบวนการย่อยอาหารของมันนะครับ จากภาพเนี่ยจะเห็นว่าไฮดราเนี่ยมีส่วนที่เป็นปากนะครับ ซึ่งเป็นช่องทางเปิดช่องทางเดียว แล้วก็มีช่องว่างอยู่ภายในลำตัวนะครับ ถ้าเรา ดู โครงสร้างด้านในของไฮดราเนี่ย ไฮดราเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่มีเนื้อเยื่อสองชั้นนะครับ คือเนื้อเยื่อชั้นในแล้วก็เนื้อเยื่อชั้นนอกนะครับ นอกจากนี้ยังมีส่วนที่เป็นลักษณะ คล้ายหนวดนะครับ ที่เรียกว่า tentacle เนี่ยยื่นออกมาจากบริเวณปากนะครับ tentacle เนี่ยทำหน้าที่อะไร tentacle tentacle เนี่ยจะทำหน้าที่จับเหยื่อหรืออาหารของไฮดรานะครับ ในส่วนของ tentacle เนี่ยจะมีเข็มพิษอยู่ด้วยนะครับ หรือเรียกว่า
นีมาโทซิส
ซึ่งเจ้าเข็มพิษเนี่ยครับจะทำหน้าที่ แทงเหยื่อนะครับ แล้วก็ฉีดพิษเข้าไปทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย tentacle ของไฮดราเนี่ยก็จะส่งอาหารเข้าสู่ปากนะครับ เพื่อเข้าสู่ช่องในลำตัวของไฮดราต่อไปนะครับ แล้วการย่อยเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ เรามาดูกันครับ อันนี้จะเป็นภาพขยายของส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อของไฮดรานะครับ จากภาพเนี่ยจะเห็นว่าเหยื่อก็คือไรแดงเนี่ยเมื่อเข้าไปในส่วนที่เป็นช่องภายในลำตัวของไฮดราแล้วเนี่ย จะเกิดกระบวนการย่อยอาหารเกิดขึ้นนะครับ อย่างที่ครูบอกไปก็คือเริ่มต้น <coughs> คือ tentacle เนี่ยจะนำอาหารเข้าสู่ปากของไฮดรา จากนั้นเมื่อ เหยื่ออยู่ในลำตัวของไฮดราแล้วเนี่ยครับจะมีการปล่อยเอนไซม์ออกมาย่อยอาหารในช่องว่างภายในลำตัวของไฮดราเกิดขึ้นนะครับ โดย เซลล์ที่อยู่ในเนื้อเยื่อชั้นในเนี่ยครับ จะปล่อยเอนไซม์ออกมานะครับ เราลองมาดูอย่างใกล้ๆกันดูนะครับ อย่างที่ครูบอกไปเซลล์ที่อยู่ในเนื้อเยื่อชั้นในนะครับจะปล่อยเอนไซม์ที่ย่อยอาหารในช่องว่างภายในลำตัวออกมานะครับ อาหารที่ถูกย่อยแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยจะนำ เข้าสู่เซลล์นะครับด้วยวิธีฟาโกไซโตซิสนะครับ เกิดเป็น vesicle ที่เรียกว่า food vacuole นะครับแล้วก็จะถูกย่อยด้วยน้ำย่อยที่อยู่ใน ไลโซโซมต่อไปนะครับอันนี้เป็นกระบวนการย่อยอาหารของไฮดราครับ เรามาดูสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์นะครับ นั่นก็คือพานาเลีย ซึ่งพานาเลียเนี่ยเป็นหนอนตัวแบนชนิดหนึ่งนะครับ ทางเดินอาหารของพานาเลียเนี่ยจะทอดยาวไปตามลำตัวของมันนะครับ และก็แตกแขนงไปทั่วร่างกาย ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของพานาเลียก็คือคอหอยหรือเรียกว่าฟาลิงเนี่ยนะครับ มีลักษณะเหมือนเป็นท่อยื่นออกมาต่อจากปากของพานาเลียนะครับ จากภาพพานาเลียที่เห็นเนี่ย นักเรียนคิดว่าพานาเลียมีการย่อยอาหารเหมือนหรือแตกต่างจากไฮดราหรือไม่ครับ และแตกต่างและเหมือนหรือแตกต่างอย่างไร เนื่องจากเป็นสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์เหมือนกัน นักเรียนคิดว่าการย่อยอาหารของสัตว์สองชนิดเนี่ยจะเหมือนหรือแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับ เราลองมาหาคำตอบกันดูนะครับ พานาเลียเนี่ยนะครับจะมีการปล่อยเอนไซม์ออกมาย่อยอาหารให้เล็กลงภายนอกตัวก่อนครับ หลังจากนั้นเมื่ออาหารที่พานาเลียจะกินนะครับมีขนาดเล็กลงแล้ว ก็จะดูดผ่านคอหอยเข้าสู่ทางเดินอาหารของมันนะครับ หลังจากนั้นเซลล์ที่บริเวณทางเดินอาหารจะปล่อยเอนไซม์ออกมาย่อยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการย่อยจากภายในหรือภายนอกเซลล์ครับ อันนี้ยังถือว่าเป็นการย่อยภายนอกเซลล์อยู่นะครับ หลังจากนั้นอาหารที่ย่อยอยู่ภายนอกเซลล์เนี่ยส่วนหนึ่งก็จะเข้าไปสู่เซลล์นะครับ แล้วก็ย่อยต่อในเซลล์จนสมบูรณ์ ส่วนกากอาหารก็จะถูกขับออกทางปากของพานาเลียนะครับ ดังนั้นจากตรงนี้ก็จึงสรุปได้ว่าพานาเลียเนี่ยมีทั้งกระบวนการย่อยอาหารทั้งภายนอกและก็ภายในเซลล์นะครับ ในหนังสือเรียนของสสวทเนี่ยมีกิจกรรมที่นักเรียนสามารถดูการกินอาหารของไฮด้านะครับ ได้จาก คิว อาร์ Code ตรงนี้นักเรียนสามารถที่จะเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับส่อง คิว อาร์ Code แล้วก็เข้าไปดูวิดีโอที่เกี่ยวกับการกินอาหารของไฮด้าได้เลยนะครับ หรือพานาเลียนะครับเราก็ทำเอาไว้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้ลองทดลองทำนะครับ ถ้าไม่มีเวลาทำก็เหมือนเดิมครับ ก็คือเอามือถือส่อง คิว อาร์ Code แล้วก็ดูวิดีโอที่เราทำการทดลองว่าพานาเลียเนี่ยมันสามารถกินอาหารได้อย่างไรนะครับ จากที่เราเรียนมาตั้งแต่คลิปที่แล้วคลิปที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ ครูมีคำถามถามว่าการย่อยอาหารของไฮด้าและพานาเลียที่เราเพิ่งเรียนไปเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างกับการย่อยอาหารของฟองน้ำอย่างไรจำได้ไหมครับไฮด้ากับพานาเลียเป็นสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์แต่ฟองน้ำเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีทางที่ไม่มีทางเดินอาหารนะครับจากคำถามนี้นักเรียนสามารถตอบได้ไหม เราลองมาดูคำตอบกันนะครับ ว่านักเรียนตอบเหมือนกับที่ครูตอบหรือเปล่าครับ ไฮดราและพานาเรียเนี่ยมีการย่อยอาหารทั้งภายนอกและก็ภายในเซลล์นะครับ แต่ฟองน้ำเนี่ยมีการย่อยอาหารภายในเซลล์เพียงอย่างเดียวนะครับ นี่คือความแตกต่างของการย่อยอาหารของสัตว์กลุ่มที่ มีทางเดินอาหารไม่สมบูรณ์นะครับ และก็สัตว์กลุ่มที่ไม่มีทางเดินอาหารครับ นอกจากนี้ครูยังมีคำถามให้ชวนคิดอีกคำถามหนึ่งนะครับ เป็นคำถามที่ต่อยอดขึ้นมาว่า เหตุใดสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์ จึงต้องมีการย่อยอาหารทั้งภายในและภายนอกเซลล์ด้วย ลองช่วยกันคิดดูนะครับ อันนี้ครูมีคำตอบให้ เพราะว่านักเรียนอาจจะตอบไม่ได้นะครับ เรามาลองดูคำตอบกันนะครับ เหตุผลข้อแรกก็คือว่าเนื่องจากว่า สัตว์กลุ่มที่มีทางเดินอาหารไม่สมบูรณ์เนี่ยทางเดินอาหารของมันมักจะสั้นนะครับทำให้การย่อยภายนอกเซลล์เนี่ย มีเวลาน้อยนะครับ และการย่อยภายนอกเซลล์ยังเกิดขึ้นแบบไม่สมบูรณ์ด้วย ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการย่อยภายในเซลล์ที่ช่วยให้สารอาหารที่เกิดจากการย่อยภายในเซลล์เนี่ยเซลล์สามารถนำไปใช้ได้โดยตรงนะครับ แล้วก็นำไปใช้ในกิจกรรมต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์จึงต้องมีการย่อยทั้งภายนอกและภายในเซลล์ครับ เรากลับมาที่ข้อความนี้กันอีกนะครับ ว่า เราสามารถแบ่งสัตว์ออกได้เป็นสามกลุ่มจาก การพิจารณาโครงสร้างในการย่อยอาหารของสัตว์นะครับ เราทราบไปแล้วว่าฟองน้ำเป็นสัตว์ที่ไม่มีทางเดินอาหาร ไฮดราและพานาเรีย แล้วก็แมงกะพรุนนะครับ เป็นสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์ ก็เหลือสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์นะครับ เราลองมาช่วยกันคิดอีกทีนะครับ จากที่คิดไปตอนข้างต้นแล้วว่า เอ๊ะ สัตว์อะไรบ้างครับ ที่มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์ คิดกันออกไหมครับว่า สัตว์อะไรบ้างที่มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์ ตอนนี้ครูคิดออกหลายตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเราคิดตรงกันบ้างหรือเปล่านะครับ อ่ะมาดูตัวแรกเลย อันนี้คือหอยทากนะครับ เป็นสัตว์ในกลุ่มหอย เช่นเดียวกับหมึกนะครับ ตัวต่อมา ใครรู้จักบ้าง อันนี้คืออะไรครับ อยู่ในทะเล มันคือหนอนฉัตรนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ที่อยู่กลุ่มเดียวกับไส้เดือนดิน มีลำตัวเป็นปล้องครับ ต่อมาทุกคนน่าจะรู้จักกันดีคือแมลงปอนะครับ อันนี้คือกบ สัตว์ปีกอย่างไก่นะครับ หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างหมีแพนด้า ล้วนเป็นสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์ครับ ทำไมสัตว์เหล่านี้ถึงมีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันนะครับ ถ้าเรามองดู อวัยวะต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับ ระบบย่อยอาหารหรือทางเดินอาหารของสัตว์นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของแมลงก็คือตั๊กแตนนะครับ แล้วก็ตัวอย่างของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็คือกระต่าย จากภาพที่เห็นเนี่ย นักเรียนสามารถบอกได้ไหมครับว่าเหตุใดตั๊กแตนและกระต่ายจึงจัดเป็นสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์ครับ ลองพิจารณาจากภาพนะครับ โครงสร้างของ ระบบย่อยอาหารของสิ่งมีชีวิตสองชนิดนี้นะครับ เราลองซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ เห็นอะไรไหมครับ ลักษณะที่สำคัญเลยที่บอกว่า สิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้เป็นสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์ก็คือ ทางเดินอาหารเนี่ยจะมีช่องเปิดสองช่องครับ ปลายด้านหนึ่งจะเป็นทางเข้าของอาหาร ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งจะเป็นทางออกของกากอาหารนะครับ ดังลูกศรที่ชี้นะครับ จะเห็นว่า ทั้งตั๊กแตนแล้วก็กระต่ายเนี่ยจะมี ทางเดินอาหารที่มีช่องเปิดที่เรียกว่าปากนะครับสำหรับ นำอาหารเข้า และก็มีปลายอีกด้านหนึ่งเป็นทางออกของกากอาหารนะครับ เรียกว่าทวารหนัก อันนี้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงจัด ตั๊กแตนและกระต่ายและสัตว์กลุ่มอื่นแบบที่ คุณครูได้กล่าวมาเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์ อันนี้คือลักษณะสำคัญของมันครับ เรามาลองดู รูปโครงสร้างของทางเดินอาหารของ สัตว์ในกลุ่มเดียวกันนะครับ อันนี้คือ สัตว์ในกลุ่มปลาแต่เป็นรูปของปลาที่กินพืชแล้วก็ปลาที่กินเนื้อนะครับ ครูมีคำถามมาถามนักเรียนอีกแล้ว นะครับ คำถามคือ สัตว์ กลุ่มเดียวกันที่กินอาหารต่างกัน อาจมีลักษณะของทางเดินอาหารแตกต่างกันได้หรือไม่ และอย่างไรนะครับ นักเรียนลองช่วยกันคิดและหาคำตอบ ตอบได้ไหมครับ อ่ะลองมาดูว่าคำตอบที่นักเรียนคิดเนี่ยเหมือนที่ครูจะตอบไหมนะครับ คำตอบก็คือทางเดินอาหารของ ปลาที่กินพืชจะมีความยาวมากกว่าทางเดินอาหารของปลาที่กินเนื้อครับ เมื่อเปรียบเทียบกับขนาดของตัวปลานะครับ จากที่เรียนมาทั้งหมดแล้วเนี่ย เราลองมาตรวจสอบความเข้าใจของเรากันดูนะครับว่า นักเรียนสามารถ อธิบายได้ไหมว่าลักษณะทางเดินอาหารของสัตว์ที่ไม่มีทางเดินอาหาร สัตว์ที่มีทางเดินอาหารไม่สมบูรณ์ และสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์เนี่ย มีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร นักเรียนลองหยิบกระดาษปากกาขึ้นมานะครับ บันทึกลงเป็นตารางก็ได้เปรียบเทียบกันดูนะครับ แล้วลองดูว่าเดี๋ยวจะเหมือนกับที่คุณครู เฉลยหรือเปล่านะครับ นักเรียนได้คำตอบเหมือนที่คุณครูเฉลยไหมครับ เราลองมาดูเปรียบเทียบสัตว์แต่ละกลุ่มกันเลยนะครับ ทั้งสัตว์ที่ไม่มีทางเดินอาหาร สัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์ แล้วก็สัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์นะครับ สัตว์ที่ไม่มีทางเดินอาหารเนี่ย เมื่อพิจารณาโครงสร้างของทางเดินอาหารจะเห็นว่า ไม่มีอวัยวะหรือเส้นทางสำหรับลำเลียงอาหารนะครับ ในขณะที่สัตว์ที่มีทางเดินอาหารไม่สมบูรณ์เนี่ย จะมีทางเดินอาหารที่มีช่องเปิดเพียงช่องเดียว และช่องเปิดเนี้ยก็เป็นทั้งทางเข้าของอาหารและทางออกของกากอาหาร ในขณะที่ สัตว์ที่มีทางเดินอาหารสมบูรณ์เนี่ยจะมีทางเดินอาหารที่มีช่องเปิดสองช่อง ปลายด้านหนึ่งจะนำอาหารเข้าทางปากนะครับ และอีกด้านหนึ่งจะปล่อยกากอาหารออกทางทวารหนัก ลักษณะทางเดินอาหารจะมีลักษณะเป็นท่อและแบ่งเป็นส่วนต่างๆ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เช่น ปาก คอหอย หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้ และทวารหนักนะครับ อันนี้จะเป็น ส่วนลักษณะของโครงสร้างนะครับ ถ้าเรามาดูในเรื่องของกระบวนการหรือการย่อยอาหารของสัตว์ในกลุ่มต่างๆ เปรียบเทียบกันนะครับ จะเห็นว่าถ้าเป็นสัตว์ที่ไม่มีทางเดินอาหารเนี่ย จะมี การย่อยภายในเซลล์นะครับ โดยจะนำอาหารเข้าสู่เซลล์ด้วยวิธีฟาโกไซโทซิสนะครับ แล้วเกิดเป็น food vacuole และ ภายในเซลล์จะมีไลโซโซม ซึ่งมีเอนไซม์ช่วยย่อยอาหารต่างๆนะครับ และก็ขับกากอาหารออกจากเซลล์ด้วยวิธี เอ็กโซไซโทซิส ครับ ในขณะที่สัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์เนี่ย จะเกิดการย่อยทั้งภายนอกและก็ภายในเซลล์นะครับ โดยมีเซลล์ที่ทำหน้าที่สร้างเอนไซม์ในการย่อยนะครับ ซึ่งย่อยทั้งภายนอกและก็ภายในเซลล์นะครับ ส่วนสัตว์ที่มีทางเดินอาหารสมบูรณ์เนี่ยครับ จะเกิดการย่อยภายนอกเซลล์ครับ จากที่ได้ศึกษามาในวันนี้นะครับ นักเรียนสามารถสรุปเนื้อหาภายในบทเรียนกันได้อย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่านักเรียนสรุปได้เหมือนที่คุณครูสรุปหรือเปล่า ข้อแรกเลย สัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์ เช่นไฮดราและพานาเรียเนี่ย มีทางเดินอาหารที่มีช่องเปิดเพียงช่องเดียวนะครับ ซึ่งทางช่องเปิดช่องเดียวเนี่ยจะเป็นทั้งช่องที่เป็นทางเข้าของอาหาร และก็เป็นทางออกของกากอาหาร ถ้ามาดูการย่อยอาหารของไฮดรานะครับ ไฮดราเนี่ยจะมีการย่อยอาหารภายนอกเซลล์ นะครับ โดยเป็นสัตว์ที่มี เนื้อเยื่อสองชั้นนะครับ ที่ผนังด้านในของลำตัวเนี่ย จะมีเซลล์ที่ทำหน้าที่สร้างเอนไซม์ที่ปล่อยออกมา สู่ทางเดินอาหารนะครับ ออกมาย่อยอาหารภายในช่องของลำตัว หลังจากนั้น เซลล์ที่ อยู่ ด้านในของลำตัวเหมือนกันเนี่ยครับ จะนำอาหารเข้าสู่เซลล์ เกิดเป็นการย่อยภายในเซลล์อีกด้วยนะครับ ข้อถัดมานะครับพานาเลีย เหมือนไฮดราเลยนะครับ แต่ว่าต่างกันนิดนึงตรงที่จะมีการปล่อยเอนไซม์ออกมาย่อยอาหารให้เป็นชิ้นเล็กลงภายนอกตัวก่อนนะครับ จากนั้นอาหารบางส่วนที่ถูกย่อยแล้วเนี่ยก็จะถูก นำเข้าสู่ ทางเดินอาหารนะครับ ผ่านทางปากนะครับ แล้วก็ถูกย่อยต่อในช่องว่างภายในลำตัว ในขณะเดียวกัน อาหารบางส่วนก็จะถูกส่งเข้าไปภายในเซลล์ แล้วก็ย่อยจนสมบูรณ์ด้วยนะครับ ส่วนกากอาหารก็จะขับออกมาทางปากของพานาเลียครับ สัตว์ชนิดอื่นๆที่มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั๊กแตน กระต่าย หมีแพนด้า หอยทากนะครับ ที่เรียกว่าเป็นสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์นะครับ ก็เนื่องจาก ทางเดินอาหารเนี่ยมีช่องเปิดสองช่องนะครับ ปลายด้านหนึ่งเรียกว่าปากเป็นทางเข้าของอาหารนะครับ และปลายด้านหนึ่งเป็นทางออกของกากอาหารเรียกว่าทวารหนักครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สรุปเนื้อหาได้จากที่เราเรียนจากคลิปในวันนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับเราจะเจอกันอีก สามครั้งด้วยกันนะครับ แต่เป็นเรื่องของ การย่อยอาหารของมนุษย์นะครับ ในหัวข้อ สิบสามจุดสอง ครั้งหน้าจะเป็นตอนที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ยังมีอีกสามตอนนะครับ การย่อยอาหารของมนุษย์เนี่ยจะต่างจาก สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะครับ และสัตว์อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาได้ ศึกษาร่วมกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ